ผมนายธนัทศิวนันท์ครับ 5326295 ads 151ครับ วันนี้จะมาพูดถึงความแตกต่าง coke กับ pepsi ว่าต่างกันอย่างไรนะครับ เรามาดูกันตัวอย่างแรกนะครับ รักจ้า
จ้ะ
ไหนเจ้านี้
ไปไหนก็ได้เธออยากไปไหนอะ
ไปแอฟริกาใต้ไปเขาไหม
ไปทำอะไรอ่ะ
ไปดูบอล
อืมไม่ไปสักไกลเลยอ่ะ
ชอบเลยไกลระหว่างทางแล้วก็ตึ้มตึ้ม
อืมสบายตัว
สบายตัวมานี่
น่ารักจริงเลยนะตัวเองอ่ะ
บ้านิดหน่อยนะธรรมดา นี่ครับตัวอย่างของ coke หวานครับ ต่อไปเรามาดู pepsi บ้าง ไปไหน
ก็เธอบอกไปแอฟริกาไง
บ้าไปเนี่ยไกลใครจะไป
ก็ตัวเธอเป็นคนพูดเองอ่ะ
ไม่ไป
เขาอยากไปอ่ะ
ก็ไม่ไปทำไมอ่ะไปทางคนอื่นไป ทำไมงัดหน้าเดี๋ยวงัดหน้าแต่ตลกขาหมอเห็นเรื่องเล่นเหรอเห็นเรื่องเล่นเหรอ
เปล่า
มาจะไปดูเมสซี่เหรอ ดูเมสซี่เหรอชอบเมสซี่เหรอ
เปล่า ไปดูตะเลส
มันเลยหายกินศักดิ์เสนาเมืองก็พอ รู้จักว่าแต่ซิโก้อ่ะ
ไม่รู้จักรู้จักแต่เสนาหอย
หืม นาหอยเสนาหอยงัดเลยนี่ครับความซ่าของ pepsi เจอกันครับ